ครับ ยังหมานอยู่นะครับตอนเช้า รอบเช้ายังหมานอยู่ นี่นะครับสองแต้มตัวน้อยนะครับ ตัวนี้น้อย ตัวนี้น้อย นี่ไป ไปดูกันต่อนะครับ ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ อากาศตอนเช้าน้ำค้างลงนะครับ เย็น อันนี้ไม่ติดนะครับอันนี้ไม่ติด นี้ไม่ติดแต่ยังมีตัวนะครับยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก อากาศเย็น นี่ นี่ก็ไม่ติด
ตกอีกก็ ดึงทำทำไหนที่นั่น
โอ้ยนี่คุย คุยดินใส่กลับเลยนะครับนี่ ยังมีตัวนะครับ ยังมีตัวยังมีตัว เดี๋ยว นี่นะครับอีกหนึ่งแต้ม นี่ เชือกหลุด หนึ่งแต้มนะครับ นี่ดัก
อืม
ดักหลายจุดนะครับ นี่ไม่ติด นี่นะครับนี่หนึ่งตัว
ตัวใหญ่มาก
นี่หนึ่งตัว นี่นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เก็บนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับตัวใหญ่นะครับ
มีสอง
นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มเอามาจากไหนนะครับ อีกหนึ่งแต้ม
รับที่ไหน อันนี้ก็ไม่ได้ มาจากไหน
เฮ้ยหนูมาจากไหน เฮ้ย ไปครับไปดู จุดต่อไปนะครับ หมดแล้วเนาะ
มุกแล้ว
ไปดูจุดต่อไปนะครับ นี่นะครับสรุปผลงานตอนเช้านะครับ รอบเช้านะครับนี่ครับ
มันน่าดูเลยแหละรุ่นเนี้ย
นี่ผลงาน ผลงานของเรารอบตอนหัวค่ำกับ ตอนเช้านะครับนี่
มาจ้า
นี่ นะครับ สิบสามตัวนะครับสิบสามแต้ม นี่ครับบรร บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางเราด้วยนะครับ จะได้มีผล เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ